เด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งกำลังอยู่ที่โรงพยาบาล และถูกฉีดชิปพิเศษเข้าไปในสมองของเธอ แม่ของเธอยืนดูหมอทำทุกอย่าง ชิปนั้นสามารถติดตามตำแหน่งของเด็กหญิงได้ และยังสามารถเปลี่ยนภาพที่น่ากลัวให้กลายเป็นภาพเบลอได้อีกด้วย ระหว่างทางกลับบ้าน พวกเขาเจอสุนัขดุร้าย แม่ของเธอรีบเปิดใช้งานชิป และในสายตาของเด็กหญิง สุนัขตัวนั้นก็กลายเป็นภาพเบลอ เมื่อเด็กหญิงแอบกินขนม แม่ของเธอก็เห็นผ่านแท็บเล็ตและรีบเตือนทันที วันหนึ่ง เด็กหญิงกำลังวาดรูปกับคุณตา จู่ๆคุณตาเกิดอาการหัวใจวายและเป็นลมหมดสติ แต่ในสายตาของเด็กหญิง คุณตาก็เป็นเพียงภาพเบลอ เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งแม่ของเธอได้ยินเสียงเตือน เธอจึงปิดชิปและกลับบ้านเพื่อช่วยคุณตา ไม่นานคุณตาก็เสียชีวิต แม่ของเธอคุกเข่าที่หลุมศพพร้อมกับร้องไห้ แต่ในสายตาของเด็กหญิง ใบหน้าของแม่เธอก็กลายเป็นภาพเบลอเช่นกัน เธอทำได้เพียงเล่นใบไม้ด้วยความไร้เดียงสา และไม่เคยเห็นโลกแห่งความเป็นจริงเลย วันนั้นเพื่อนๆของเธอคุยกันเรื่องหนังแอคชั่น เพื่อนคนหนึ่งแสดงฉากต่อสู้ในหนัง แต่ในสายตาของเด็กหญิง เด็กผู้ชายคนนั้นก็กลายเป็นภาพเบลอ คืนนั้นเด็กหญิงพยายามระบายสีภาพด้วยสีแดง แต่จู่ๆสีที่สดใสก็กลายเป็นภาพเบลอ เธอจึงเหลาดินสอและแทงเข้าไปที่นิ้วของเธอ เลือดไหลออกมา แต่ก็ยังคงเป็นภาพเบลอ เธอทามันลงบนใบหน้าของเธอ แท็บเล็ตของแม่เธอดังเตือน แสดงให้เห็นว่าเด็กหญิงได้ทำร้ายตัวเอง แม่รีบเข้ามาในห้องเพื่อห้าม แต่เด็กหญิงกลับโกรธและตบแม่ของเธอ ในที่สุดแม่ก็ตัดสินใจปิดชิปนั้น และเก็บแท็บเล็ตไว้ในกล่อง เด็กหญิงไปโรงเรียน และได้เห็นสุนัขจริง ๆ เป็นครั้งแรก เธอตกใจเล็กน้อย แต่ก็กล้าเผชิญหน้ากับมัน ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ยอมรับชีวิตที่ไม่มีภาพเบลออย่างช้าๆ ห้า ปีต่อมา เธอก็เป็นเพื่อนกับสุนัขตัวนั้น วันหนึ่ง เธอโกหกแม่โดยอ้างว่าจะไปดูหนัง แต่จริง ๆ แล้วเธอกำลังไปออกเดทกับแฟนหนุ่ม จนถึงกลางดึกเธอก็ยังไม่กลับบ้าน แม่ของเธอเริ่มกังวล เธอจึงเปิดแท็บเล็ตอีกครั้ง และเปิดระบบเฝ้าระวัง บนหน้าจอ เธอเห็นลูกสาวกำลังใกล้ชิดกับแฟนหนุ่ม แม่ของเธอรับไม่ได้ เธอจึงคอยจับตาดูชีวิตของลูกสาวต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เด็กหญิงกำลังทำความสะอาดห้องของแม่ เธอก็เจอแท็บเล็ต เมื่อเห็นหน้าจอ เธอตระหนักว่าแม่ของเธอกำลังแอบเฝ้าดูเธออยู่ เธอจึงตัดสินใจออกจากบ้าน เมื่อแม่ของเธอกลับมา เธอเห็นแท็บเล็ตวางอยู่บนเตียง และตระหนักว่าลูกสาวของเธอรู้ทุกอย่างแล้ว เด็กหญิงคว้าแท็บเล็ตพยายามปิดระบบเฝ้าระวัง แม่พยายามจะหยุดเธอ แต่เด็กหญิงเผลอไปตีแม่ด้วยแท็บเล็ตจนแม่ล้มลง ทว่าในสายตาของเด็กหญิง แม่ของเธอก็เป็นเพียงภาพเบลอ เรื่องราวนี้สอนให้เราเรียนรู้ว่าควรปล่อยให้ลูกมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง